แจ็คเป็นไรลูก
แจ็คอยากกินชีสเค้ก
ไม่อยากจะ
มองเป็นกล้องแล้วหนีเลยดูดิ ไม่หนึ่ง เฮ้ยเขาอยากคุยเขาอยากคุย พ่อคุยหน่อย ทุกคนคะ The Gang เรามาแล้วนะคะ เรานัดเขาห้าโมงทุกคนว่าเขามากี่โมง
เก้าโมงเช้า
ห้า เก้าโมงเช้ามาถึงห้าโมงเย็นค่ะห้าโมงเจ็ดนาทีค่ะสิบเจ็ดจุดเจ็ดค่ะ
นี่ยิ่งกว่าผักบุ้งไฟแดงอีกอะ
โอ้ย นี่มันเกิดจากอะไรเนี่ย
น้ำไอ้น้ำมันมันหยดลงไป น้ำมันของเบคอนน่ะ
เราต้องเอาอะไรออก
แค่นี้แหละเอาเบคอนออก
ผมว่าเมื่อกี้ถ้าเอาไว้ตรงกลางเต็นท์นะเรียบร้อย
เนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับ Hazel Eye อีกแล้วเนาะวันนี้ตามคำเรียกร้องไม่ใช่สิไม่ใช่คำเรียกร้องของเรานะคะวันนี้คือที่เราคลิปที่แล้วที่เราไปแคมปิ้ง แล้วคือพี่ๆของเรานั้นก็คือเขาอยากไปด้วยใช่ไหมเขาอยากไปแคมปิ้งกับเราด้วยเพราะว่าเขาอยากเล่นกับน้องหมานะจ๊ะเดี๋ยวเราเดี๋ยววันนี้ เราตั้งใจแล้วว่าเราจะไปกางเต็นท์แคมปิ้งกันนะคะเดี๋ยวเราอันดับแรกเลยเนี่ยคือวันนี้เราเตรียมของมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อของที่จะไปแคมปิ้งเนาะการที่ไปแคมปิ้งเนี่ยมันก็ต้องมีการทำอาหารทำมานู่นทำนี่นะคะ เนี่ยเราออกมาแล้วนะคะกำลังจะมุ่งหน้าไปซื้อของแคมปิ้งกันนะคะวันนี้เรา ร้านที่เราเลือกน่าจะเป็นร้านหมูเอกชัยนะคะ วันนี้มันก็ไม่ได้มีแสงอะไรมากมายเนาะ ไม่รู้ว่าแคมปิ้งนี้ของเราจะเป็นแคมปิ้งที่ชุ่มฉ่ำหรือเปล่านะคะวันนี้ แต่ว่าก็คือมันไม่ได้หนักนะฝนตกไม่ได้หนักแต่ว่าก็แค่ปล่อยๆนิดๆนะคะ ลืมบอกไปเลยว่าวันนี้เราจะไปแคมปิ้งที่สวนผึ้งนะคะที่เดิมที่เราเคยทำคลิปรอบที่แล้วเนาะอย่างที่เราบอกไปนะคะ โอ้วันนี้อากาศดีอ่ะขออย่าให้ฝนตกเลย คึมๆได้แต่อย่าตกได้ไหม <laughs> อันนี้เราก็ถึงแล้วนะคะร้านหมูเอกชัยนะคะที่เราบอกว่าเป็นสาขาที่ อยู่ในตัวเมืองเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะไปกัน โอ้ของเยอะมากตอนนี้เหมือนเขาปรับปรุงใหม่นะ เดี๋ยวเราก็หยิบตะกร้ามาก่อนนะเดี๋ยวเราก็เลือกของ โอ้โหเยอะมากวันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันบ้างดีกว่าวันนี้เราจะตั้งใจว่าเราจะทำบาร์บีคิวเนาะพี่หมีอยากกินอะไร เป็นเป็นหมูย่างไหม ก็เดี๋ยวจะเอาอันนี้เขาหั่นเป็นชิ้นเลยหยิบง่ายมาก อันนี้ก็หยิบได้เลยใช่ไหมคะ ข้าวหมูอันนี้ดีกว่า หนึ่งชิ้น ก็จะไปทำ สเต็กปิ้งย่าง เอาอันนี้ชิ้นนี้ค่ะหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้สันในนะคะไปทำบาร์บีคิวกัน ก็คือถ้าเกิดมาที่นี่จะไปแคมปิ้งนะก็คือที่นี่ที่เดียวก็คือครบเลยนะคะ เพราะว่าเขามีไม่ได้มีแค่เนื้ออย่างเดียวนะ แล้วเขาก็มีพวกผงปรุงรสผงอะไรอย่างเงี้ยก็คือครบเลยนะคะ แล้วจะซอสหอยนางรมไปหนึ่งขวดนะ เอาไปหมักหมูหนึ่งอันนะคะ เนี่ยทุกคนเยอะมากอะ คือถ้าเกิดจะเอาอะไรก็คือเลือกเลือกได้เลยอะก็คือครบเลยจริงๆนะคะที่นี่สะอาดพี่คะเอาอันนี้หนึ่งโลได้ไหมคะตักให้หน่อยค่ะ เอานี่หนึ่งโลค่ะ
หนึ่งโลนะคะ
ค่ะหนึ่งโล ก็คือถ้าเราอ่ะกะไม่ถูกนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนมีงบมาจำกัดหรืออะไรเงี้ย ก็บอกเขาได้เลยว่าอยากได้อันนี้หนึ่งโล แล้วก็บอกพี่พนักงานได้เลย เขาก็จะจัดตักให้เราเลยหนึ่งโลนะคะ
เลยนิดหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ คือทุกคนอันเนี้ยคือเป็นอะไรที่ที่ดีมาก ที่ดีมากนะคะ ดู อืม เบคอนเนาะ ทุกคนที่ขาดไม่ได้ในทริปนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่เขาก็มีขายแบบสำเร็จรูปเลย ไม่ต้องมาทำเอง ไม่ต้องทำมาจากที่บ้านก็คือซื้อไปแล้วก็กินได้เลยนะคะ นี่ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่ว ทุกคนที่นี่เขามีเนื้อโคขุนด้วยนะคะ ใครเป็นสายที่ชอบกินเนื้อวัวนี่ก็คือมาซื้อที่นี่ได้เลย มีแบบเป็นหมักแล้วด้วยเนาะ เป็นไม้ๆก็คือเอาไปแล้วก็ย่างได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นแบบเนื้อสเต็กอย่างนี้ก็มี คิดเงินกันดีกว่า คิดเงินได้เลยใช่ไหมคะ นี่ ทั้งหมดที่เราซื้อเมื่อกี้เนี่ยคือเยอะมากนะคะ ทั้งหมดไปแค่แปดร้อยหกสิบสี่บาทเอง ขอบคุณนะคะ รถแน่นมากทุกคน คือสวยมากเลยอ่ะ อยากให้แบบทุกคนเห็น อันนี้คือทางที่เรากำลังจะเข้าไปที่พักเรานะคะ
พอลงเนินมาปั๊บให้มองซ้ายมือได้เลย
ใช่พอลงเนินมาเนี่ยแหละค่ะ อยู่ตรงข้ามกับอันนี้ แล้วก็เขามีอันนี้บอกเลย
ใช่ มีป้ายบอก
มีป้ายบอกเห็นไหมคะ จะมีป้ายอันนี้บอกมีอย่างนี้เลยนะคะ เราก็เลี้ยวมาข้างในเลยค่ะ นี่ทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
แต่เข้ามาไม่ลึกหน่อยเดียวเอง
ใช่เข้ามาเข้ามาไม่ลึกค่ะ เราก็จะมาเจอแยกอันนี้นะคะ นี่ป้ายสีเขียวๆนี่ค่ะ ที่พักที่เราจะไป
อ่ะที่ทาง
Atree Time นะคะ ก็คือถึงเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เลี้ยวเข้าไปเลย ดูเขาคิดถึงขนาดไหน
แจ็คเบาๆแจ็คเบาๆ
แจ็คบอก
แจ็คเบาๆนั่งลง โหดร้ายเนี่ยเออเกาเกาท้องไว้
โอ้เป็นไรเป็นไร โอ้โหมันขนาดนี้เหรอเนี่ยฮะ
นี่คืออะไรคิดถึง
โอ้
อันนี้แบบอยากให้เกาท้อง
เอามา
อ่อนอ่อน
โอ้โห นี่เขาเป็นอะไรคะเนี่ยเขาเป็นอะไรเนี่ย
อ่อนอ่อน
พี่อ้อนเหรอ
เกาท้องให้หน่อยแจ็คก็ โอ้
แล้วเนี่ย
นี่ โอ
คนนี้ล่ะ
้
คนนี้ล่ะหมู
เป็นยังไง คนนี้เล่นไม้ตลอด คือพี่เขาบอกว่ากลางได้เลย นี่เขาอยากคุยเขาอยากคุย
อยากคุยด้วย
ให้เขาคุยหน่อย ให้เขาคุยหน่อย เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมากเก่งมาก หมูอ้วน อะไรนั่งลงนั่งลง นั่งคอยคอย เก่งมาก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 
เป็นไงบ้างหายเหนื่อยไหม
สนุกสนุกมากไม่เหนื่อยค่ะดูสองตัวนั้น
เฝ้าตลอด
เราตลอดนี่เขายอมเขารอให้เราโยนไม้ให้เขานะ
ไปแนะนำห้องแนะนำห้อง
ไปแนะนำห้องกันดีกว่ารอบที่แล้วเรานอนเป็นห้องอะไรนะ อ่าห้อง ที่เป็นสองชั้นนะคะเดี๋ยววันนี้เราจองหนึ่งห้องนะคะเพื่อจะเอาไว้แช่ของไว้อะไรนะคะในห้อง ชั้นเดียวเนาะโอเค วันนี้แก๊งแคมปิ้งเรายังมาไม่ถึงนะคะกำลังเดินทางมาเดี๋ยวเราเข้าไปพาเข้าไปดูในห้องที่เราพักกันคืนนี้ก่อนเนาะไป นอนก็จะเป็นแบบนี้ต่างจากรอบที่แล้วถ้าใครดูคลิปรอบที่แล้วที่ของเรามันจะเป็นชั้นลอยขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเนาะแต่รอบนี้คือ ขึ้นไม่ไหวแล้วอะคือบางทีเล่นกับหมาแล้วปวดขาคือวิ่งคือหมาแบบแรงเยอะมากอะ เราก็เลยแบบรอบนี้ request เขาบอกว่าขอเป็นชั้นเดียวนะคะ <laughs> ก็เลยได้เป็นห้องนี้มาค่ะ ตรงนี้ก็นอนได้นะคะนี่นะคะ นี่ อาหารน้ำกินได้หมดเลยนะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้เราด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เฮ้ยห้องน้ำดีอะห้องน้ำกว้างอะห้องน้ำดีเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือ ฝั่งนี้จะเป็นอ่างล้างมือ ตรงนี้ก็จะเป็นอาบน้ำนะคะ คนอย่าลืมนะ ถ้ามาที่นี่ อย่าลืมขนมปังด้วย เพราะว่าเด็กๆชอบขนมปังมาก แต่ว่ากินมากก็ไม่ดีนะคะ แต่ก็คือนานๆทีได้อยู่นะ <laughs> เขาชอบมากๆเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะโชว์การที่ให้น้องหมากินขนมปังดูข้างนอก เราเป็นความหวังของคนข้างนอก นั่งลง นั่งลงค่ะ นั่งลง มูหลานนั่งลง แจ็คเบาๆ <laughs> ดูแจ็คน้ำลายหยดเลย <laughs> แจ็คน้ำลายเบาๆเบาๆ คือเราต้องบอกเขาด้วยนะ ว่าเบาๆไม่งั้นเขาจะงับเรา ทุกคนอันนี้เรากำลังจะเตรียมกับดินเนอร์เย็นนี้นะคะ อันนี้คือที่เราไปซื้อมานะคะ หมูที่ร้านเอกชัยเราเอามาหมักเองที่เราซื้อมาก็คือ ก็สูตรมันก็จะเป็นพวกใส่หอยนางรมแล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็อะไรพวกนี้นะคะ ใส่น้ำผึ้งก็จะเป็นหมูซี่โครงน้ำผึ้งนะคะ เราเอามาหมักระหว่างการเดินทางของเรา เราก็เดี๋ยวจะใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ เพิ่มการหมักให้มันแบบอร่อยมากขึ้น ทุกคนมาดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆสิโหมันน่ากินขนาดไหนอะลองคิดดูสิ อ่า บีบซอสมะเขือเทศนะคะ สูตรเราไม่มีอะไรมากค่ะ อะไรอร่อยก็ใส่เข้าไป
อะไรไม่กินก็เคลียร์ออก
ใช่ อะไรไม่กินก็เขี่ยออกนะคะ ที่เราต้องใส่ซอสเป็นเพราะว่าเราทำเป็นซี่โครงอบอบน้ำผึ้งซี่โครงน้ำผึ้งนะคะ เราหมักไว้แล้วเดี๋ยวเราก็ตอนเย็นเนี้ยก็จะได้ลงเตาย่างทีเดียวเลยนะคะ น่ากินมากๆ <laughs> สนุกเลย
อือฮึ
รอบนี้ก็คือเราไม่เหมือนรอบที่แล้ว แม่น้ำอ่ะเขาเรียกว่าลำธารกว้างกว่าเดิม ตอนที่แรกเรามาแค่นี้เองนะ รอบที่แล้วนี่มันกว้างกว่าเดิมเลยนะคะ เพราะว่าเจอน้ำป่าเข้าไป กว้างกว่าเดิมประมาณสองเท่าได้ไหมพี่หมีว่า
เออ ได้อยู่
ได้เลยนะ กว้างกว่าเดิมประมาณสองเท่าเลยเขาบอกว่าเปลี่ยนทุกปี หมดอะค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือหิวค่ะ <laughs> โอ้โหตัวแน่นมากเขาขี้อ้อนนะขี้อ้อนมากหืมขี้อ้อนไหม
แต่มันแปลกนะพอยกกล้องถ่ายปั๊บมันจะหันตัวอย่างนี้ตลอดเวลา
ใช่ ขี้เขินเนาะ
อืม
เขินปะมาหันมาดูดูกล้องหน่อยอะกินอะกินเลย แก๊งเรามาแล้วนะคะ เรานัดเขาห้าโมงทุกคนว่าเขามากี่โมง
ห้าโมงเช้า
ห้า เก้าโมงเช้ามาถึงห้าโมงเย็นค่ะห้าโมงเจ็ดนาทีค่ะสิบเจ็ดจุดเจ็ดค่ะ นี่นะคะ คนรอคนรอปิ้งย่างอยู่ตรงนี้นะคะ
ที่รอนี่คือรอปิ้งย่าง
ใช่ค่ะ รอจนน้ำลายแห้งนะคะ
แต้ม จุด ด่าง
แต้ม
ดูเลขไว้ก่อน แต้มจุดด่าง
เช้านี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีค่ะ
เราต้องเล่นให้เสร็จ
มาแล้ว
เฮ้ย
มึงงัดกูมาเก้าโมงเช้าเนี่ยเหรอ
เราแวะไปเรื่อยๆ
แจ็ค แจ็คอยู่นี่แล้วเดเนียลอยู่ไหน
หมาน่ารัก
มาน่ารักแง้ม
ยากไปกูโดนแต่แต่ปีนี้มันจะไม่เหมือนเต็นท์ปีก่อน
แง่ขึ้นมา
นี่มากี่เต็นท์
มาสามเต็นท์ สองเต็นท์ที่ไป
อ๋อมีแต่ที่เกียจใช่ป่ะ
ใช่เต็นท์หนึ่งอัน
กูไอ้เหี้ย
เต็นท์มึงตามเย็นแล้ว
เดี๋ยวแน่นอนเจอพี่
ไป ไปตรงนี้ทำอะไรก็วิ่งข้างหลังกัน
มีแต่ช่วยมึงนี่ไง ผู้หลังนี่มาเอาไว้นะ มากูแค่แรกกูไม่ได้กูมาทำให้กูเอ้าไม่ทำด้วย ไม่เชื่อเราก็ไป
มีที่บ้าน
ขออีกทีมีมีดมาไหม
มีครับอ๋อมีมีดมีชามมีจานมีแต่ไม่ได้เอามา
มีที่บ้าน
ก็ไม่มีใครเตือนจริงไงไม่ใครเตือนกันวะ
ไอ้สัตว์
โอ้โห
เฮ้ยมึงโทรบอกไอ้ไอ้ตองนี้มันอยู่เซเว่นไหมเหรอ
เออให้มาซื้อมาหน่อย
มีดจานเต็นท์เต็นท์อะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็คือจะมีสองห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องนั่งเล่นค่ะ
อืม
อันนี้คือห้องนอน ห้องนอนก็จะมืดๆนิดหนึ่ง อุ้ยได้เลยนะเนี่ย นี่น่าจะนอนได้ประมาณสองคนปะ พี่หมีเข้ามา
ตอกเฉียงเฉียงอย่างนี้น้องเหมยอ่าถูกต้องแล้วตอกลงไปเลย
โอเคไหมคะ ได้ไหมคะหรือว่าต้องลึกกว่านี้
ใช่เลย ลึกกว่านี้หน่อยฮะการเดินการเดินตก
ขออีกที
หมูเอกชัยค่ะ ซื้อที่เราไปซื้อมาวันนี้เมื่อเช้านี้นะคะ
ผมมีแซลมอนด้วย
มีแซลมอนด้วย
ผมพี่นะอันเนี้ย
อืม
อืม
ของเขาสิ มีแซลมอนค่ะ แล้วก็มีเนื้อ เนื้อเขาเป็นเนื้ออะไรนะ เนื้อโคขุน เนื้อโคขุนเสียบไม้เป็นหม่าล่านะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย นี่ สามชั้น เดี๋ยวเรามีพวกน้ำจิ้มพวกอะไรเนี่ยอยู่บนห้องเดี๋ยวเราไปเอามา เป็นไง วางเลย
ดูมัน
ยังอะไรอยู่ขัดอะไรยังขัดอะไร
ฮะ เหมือนมันจะไม่แข็งแรง <laughs> มันต้องเป็นนี่เปล่าหลังคาจั่ว
ยังไม่ถึงเลย ตัวนี้มันจั่วไหม
ไม่จั่วพี่เป็นแบบสี่เสาแบบ
ยันนี่มันตก
แปลก
อันนี้ไม่ได้อาจารย์
ท้องช้างเลยอ่ะ
ๆเออแปลก
เลยใช่ไหม
มา
เห็นนะ
มีด้วยมาโรยเลยค่ะ
ผมต้องเหลือสองเสาวะ
มีดีใจที่มีเพื่อนแบบนี้ไหม
ดีใจเลยสบาย <laughs> ขอนอนก่อนแล้วอ่ะ ต้องเหลือสองเสา อาจต้องเป็นอันนี้ สองเสาสุด
มีแซลมอน
ถึงเราจะกางกางเต็นท์ไม่ดีแต่ว่าของกินเราเป็นไง
ของกินเราแน่นมากเดี๋ยวจะแบ่งให้เขาด้วย
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวจะแบ่งให้เขาด้วยเนี่ย
ไปเตรียมนอนแล้ว
เนี่ยค่ะเนื้อสันในนุ่มมาก ต้องผ่าตรงกลางนี้ก่อนนะเพราะว่า
อืมนี่
มันจะนี่มันจะสุกง่าย
นี่ช่วงเชฟใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ก็คือได้แค่นั้นเอาแค่นั้นแหละ เนี่ยค่ะต้องผ่า
เลยมาแน่นอน
กำลังอะไรนะ
กำลังกำลังได้
กำลังกิน
มันกำลังเกียม
กำลังเกียม
อันนี้ได้แล้วโอ้โห
อือหือ อันนี้ไม่ต้องกลัวมะเร็งนะครับให้ให้ดูดูอันนี้ไม่ต้องกลัวมะเร็ง อันนี้ไม่ต้องกลัวมะเร็งเพราะว่ามีแน่นอน
นี่ยิ่งกว่าของผู้ไปแดงอีกอะ
อือหือ
โอ้ย
อือหือ
นี่มันเกิดจากอะไรเนี่ย
น้ำไอ้น้ำมันมันหยดลงไป น้ำมันของเบคอนน่ะ
เราต้องเอาอะไรออกเนี่ย
แค่นี้แหละเอาเบคอนออก
ผมว่าเมื่อกี้ถ้าเอาไว้ตรงกลางเต็นท์นะเรียบร้อย
อืม
โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็สุดจะเพลียมากเพราะว่าฝนทั้งตกหนักเต็นท์ล่มเต็นท์ล้มลงมานะคะก็คือแบบโอ้โหไม่ไหวละต้องต้องนอนละ คืนนี้ก็คือน่าจะตัดอยู่แค่นี้ก็คือเดี๋ยวจะนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นวันแรกที่ร้านเขาเปิดนะคะร้านคาเฟ่เขาเปิดเราก็คือแบบ เฮ้ยมันได้ช่วงเวลาที่เราต้องการแบบพอดีเป๊ะๆเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่น
เมื่อกี้น่ารักมากตรงที่เต็นท์ข้างๆเอารามยอนมาให้กิน
ใช่เต็นท์ข้างๆเขาทำเป็นมาม่าเกาหลีแล้วก็เอามาให้เรากินอร่อยมาก
น่ารักมากเนาะ
น่ารักมากเขาก็ใจดีมากเลยนะคะเหมือนเขาจะดูเพจเราด้วยนะ
อ่า
เขาจำเราได้ด้วยนะคะ
เจอที่ไหนทักได้นะ
ก็ เจอที่ไหนก็ทักได้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็ขอบคุณมากนะคะลำยอนอร่อยมากๆเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้า
เดี๋ยวขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าเดี๋ยวเราจะไปนั่งจิบกาแฟกันนะคะตอนนี้ไม่ไหวแล้วคือย่างจนพู่ ไฟนี่แบบโห
สนุกไหม
สนุกมาก
เจอกันตอนเช้า
เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าค่ะบ๊ายบาย ทุกคนเช้านี้เราตื่นแล้วนะคะโหอากาศดีมากเลย เมื่อคืนได้นอนเต็มอิ่มเลยเนาะ เมื่อคืนอะเราได้เล่าให้ฟังอย่างว่าเมื่อคืนเรานั่งอยู่เมื่อคืนฝนมันตกนั่งนั่งอยู่ไอ้ที่บังของเขาเรียกว่าอะไรนะ เต็นท์อะมันรั่วลงมา <laughs> วงแตก นั่งนั่งกินอยู่วงแตก โอ้น้องสาวได้แบบ อ้าวมาละ <laughs> เหมือนไม่รู้ว่าข้างหลังนี้นะคะทุกคนเขาก็จะทำเป็นร้านกาแฟค่ะตอนนี้คือ คือกลิ่นขนมปังมันแบบว่า มาทำลายความความอ่า มาทำลายสมาธิเรานะคะ ข้างหลังนี้จะเป็นอ่าที่บอกว่าเป็นคือเป็น prop ของร้านกาแฟค่ะ แล้วก็มีฝั่งนู้นด้วยเขาจัดไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีข้างล่างด้วยนะคะเดี๋ยวเช้านี้เราก็น่าอาจจะนั่งกินกันตรงพื้นหญ้าตรงนี้เลยเนาะ โอเคค่ะ
ถุงแดงนั้นอะไร
ขอเปิดโคลัมเบียก่อน
ตอนแรกกูว่าจะ
เข้าประเด็นนี้เข้าช่องนี้
ตอนแรกเดินไปเลย เนี่ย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 น้อง
ดื่มอะไรดีครับ
โหหอมมากเอ้ยนี่หอมนี่หอม
ทำไมวะทำไม มึงเอาอะไร
หอมมาก
โอ้ย เอาเรื่องว่าไปหาที่นั่งก่อนแล้วกัน
ดูดิก็คือนั่งยืนจิบกาแฟแล้วก็ได้เห็นแบบน้ำอยู่
เออไปนั่งดูก่อน นี่คือเมนูแล้วมันก็
ใช่ใช่ใช่
นะคะ เห็นไหม
อันนี้คือรสราคา
ของมัน กูว่าเกมกำชั่ว
รสของเขาคือ
แล้วก็เหมือนเป็นเป็นชีสเค้กทาร์ตชีส น่ากินมาก หอมหอมหอม
หัวว่าไงครับ
อืม อันนี้คือเขาเปิดร้านวันแรกนะคะก็ก็จะวุ่นวายนิดนึงกับแก๊งของเรานะคะ <laughs> เต็มร้านเลย เต็มร้านเลยนะคะ แก๊งเราเต็มร้านเลย ก็คือมีความบันเทิง
ไม่เป็นไรลูก
แจ็คอยากกินชีสเค้ก
<laughs> มีหายใจฝืดด้วย
นี่
ไม่เป็นไร
เขาอยากกินมาก เขาอยากกินบ้าง
เขาไม่ให้กินนะสิ
กินไม่ได้ เพราะว่า เพราะว่าพี่เจ้าของเขาบอกว่ากินไม่ได้นะคะ เขามีอาหารของเขาอยู่แล้ว ถ้ากินในนี้ก็จะท้องเสีย ก็คือถ้าเกิดใครคนที่มาพักที่นี่นะคะ เราก็จะได้อาหารเช้าอย่างนี้ด้วย นะคะสำหรับคนที่พักห้องนะ
เพิ่งจัดเสร็จเมื่อเช้า
ได้อาหารด้วยนะคะ
จัดเสร็จเมื่อเช้า
กินกันเลยดีกว่าหิวแล้ว
ได้ไง เขาบอกว่าชอบชมเลย
ก็คือทริปนี้ก็คือสนุกมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารอบนี้เราไม่ได้มากันแค่สองคนเรามากับพวกแก๊งพี่ๆเราด้วยเนาะแล้วก็คือ วันนี้เป็นวันที่อย่างที่บอกว่าเขาเปิดร้านวันแรกแล้วก็คือว่าโหดีมากนะอย่าลืมติดตามเพจ Hazel Eye แล้วก็อย่าลืมติดตาม YouTube ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย